คือมันมีคนจีบแต่ว่ามัน <laughs> อธิบายไงดีคือตอนนี้หนูก็เริ่มคิดแล้วว่า เป็นเพราะว่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจหรือว่าจริงๆแล้วคือ ก็มีความสุขในแบบที่เป็นอยู่หนูก็เริ่มสับสนเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่ได้มีความรู้สึกแบบ ไม่อยากมีความรักหรืออะไรนะคะคืออยากมีความรักเสมอเพียงแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีความรู้สึกแบบ ขนาดคนมาแบบชวนคุยชวนไปนู่นไม่คือคุยได้แต่ว่าถ้าแบบเมื่อไหร่ที่ถูกชวนไปออกเดทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะยังแบบยังไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยตัวเองได้
เออก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะเราก็มีความสุขกับตรงนี้แต่ว่าก็อยากมีแฟนไหมก็อยากมีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนที่เข้ามาเขายังไม่ตรงใจเรา
เออ หนูก็เลยคิดว่าหรือว่ามันก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบยังไม่มีใครที่แบบเออคลิกกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นการส่งสัญญาณหรือเปล่าว่า
ไม่ได้บอกใครเลยค่ะไม่ได้พูดถึงใครเลยนะคะ
แต่ว่าอันนี้เรียกว่าเป็นการกลัวการเดทในช่วงนี้
ไม่ได้กลัวค่ะแต่ว่าด้วยความที่เรายุ่งด้วยพอเรายุ่งเสร็จอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเวลาที่เราเหลืออันน้อยนิดอ่ะเรารู้สึกว่าเราอยากเก็บเออเราอยากเก็บให้ตัวเองก่อนอะไรอย่างงี้ด้วยจริงๆถ้าเกิดว่าว่างขึ้นหรือว่าแบบเจอคนที่เราแบบคลิกกันมากขึ้นก็อาจจะแบบมีโอกาสมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถอยไปเยอะไหมคะหนุ่มๆถอยไปเยอะไหม
ไม่จริงๆทุกคนที่เข้ามาคือคุยกันเป็นเพื่อนกันหมดเลยค่ะ
มีหายหน้าหายตาไหมขอไปเดทก็ไม่ไปไปทันก็เออ
ต้องอดทนค่ะ
คนที่จะทำให้ปางแบบกระตือรือร้นที่อยากจะแต่งตัวออกไปเดทได้จะต้องเป็นคนยังไง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะอาจจะต้องเป็นคนที่แบบ จริงๆเรา <laughs> ชอบคนที่แบบ ชอบคนที่เขาไม่แบบว่าชอบเราแต่เขาไม่ได้แสดงออกอ่ะมันรู้สึกว่า
มันดูท้าทายเหรอ
เราจะรู้ได้ไงเราจะรู้ได้ไงว่าเขาชอบ
มันรู้สึกว่าตัวมันรู้สึกว่าเราเป็นธรรมชาติดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราไม่ได้รู้สึกกดดันว่าเขาจะแบบเข้ามาจีบอ่ะมันเลยทำให้รู้สึกว่าแบบเออ
มันต้องเป็นธรรมชาติกว่า
ดีกว่า
เออต้องมาแนวเพื่อน
ใช่หนูตอนนี้เลยรู้สึกว่าตัวเองแบบแอบโรคจิตนิดๆชอบคนแบบนั้น <laughs> ชอบคนที่แบบว่าดูไม่ได้มาจีบอะไรอย่างเงี้ย
จีบแบบไม่จีบเงี้ยเหรอ
เออใช่ค่ะ
มาแบบเพื่อนความสบายสบายแบบ
เออ
เออเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างล่าสุดก็โอ้ที่เราไป happy birthday ค่ะ
Happy Birthday โอบจริงๆก็เพิ่งผ่านวันเกิดเขามาค่ะก
หลายคนก็
็
คนก็ยังจับจิ้นอยู่ว่าเออมีโอกาสไหม
เออ มันเหมือนเดิมค่ะก็คุยกันเรื่อยๆหมายถึงว่า เหมือนเดิมคือก็คุยกันในฐานะแบบคนรู้จักคนหนึ่งเฉยๆก็คุยกันว่าอัปเดตชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริง
คนนี้เขาเข้าข่ายจีบไหมไม่จีบ
ๆเขาไม่ได้จีบ
อันนี้ไงเราไม่รู้หรือเปล่า
เราชอบแบบเราไม่รู้ไง
ไม่น่าพูดเลยนะ ไม่รู้ค่ะไม่ได้จีบค่ะแต่เขาไม่ได้จีบอันนี้ตอบได้ว่าไม่ได้จีบ
แต่เรียกว่าถ้าแฟนๆจิ้นก็คือ แต่ง
แล้วแต่แฟนๆเลยค่ะจริงๆเวลาเรามีโอกาสได้เห็นแบบคนจิ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักดีแบบเข้าไปดูคลิปเขาก็ตัดกันเขาก็เออน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแบบบางทีนิดเดียวอ่ะเขามโนกันใหญ่ละ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้มันจะมีความเป็นไปได้ไหมเพราะว่าเราก็โสดนู่นก็โสดอะไรอย่างนี้
คือมันเหมือนกลายเป็นว่าพอคนมาจิ้นมันก็เลยเหมือนเราก็ได้คุยกันมากขึ้นหมายถึงว่าก็คุยเรื่องข่าวคุยเรื่องอะไรตลกขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบอัปเดตเรื่องแบบผลงานเรื่องอะไรคุยกันปรึกษากันมากกว่าค่ะ
เขามีถามไหมว่ามีคนมาจีบเราไหม
ไม่มีโอ้ไม่ถามไม่ถามไม่ถามค่ะ
เขาไม่ชวนไปเดทไหม ตอนนี้ชวนไหมคะ
ชวนไปกินข้าวไปทานข้าว
เออ
ไม่ไม่พูดแล้ว
เขินแสดงว่า
ไม่พูด
ไม่พูดไม่พูด
ไม่ตอบไม่ตอบแปลว่า
แปลว่ามีพิรุธ
พอแล้วพอแล้ว
เรียกว่าคือช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากมีความสุขกับตัวเองก่อน
ใช่ค่ะแต่ว่าแบบหมายถึงว่าแบบเออพูดคุยได้มีความสุขกับชีวิตไม่ได้แบบฉันจะไม่มีความรักหรืออะไรเงี้ยไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแน่นอนค่ะแต่ว่าแบบ เออก็อยากแบบ <laughs> อยากแบบพูดคุยอยากทำความรู้จักกับคนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
คือใครมาจีบต้องอดทนก่อนใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ค่ะจะจีบหนูต้องอดทนค่ะ
โอ้โห
ปางกลัวไหมว่าแบบผู้ชายบางคนเขาจะมองเราแบบมันสวยแบบเกินเอื้อมแบบว่าสวยแต่แบบไม่
เออ
<laughs> เนี่ยพยายามทำตัวตลกอยู่เนี่ยค่ะ
กล้าเข้าใกล้
บางคนแบบเฮ้ยเออสวยไปแบบฉันไม่จีบละ
สวยด้วยตลกด้วยค่ะเออ
เออ ได้ด้วย
จีบได้ค่ะ
จีบได้ครบเครื่อง
<laughs>
แต่ชวนออกไป
สวยด้วยตลกด้วยจีบได้แต่ชวนออกเดทอาจจะยังไม่ไปค่ะ
เราต้องอดทนด้วย
ต้องอดทนค่ะ
โอ้โหเหนื่อยละ
สรุปไม่มีใครจีบแล้วหลังจากนี้ ขอบคุณค่ะ